จรัสพระบารมี ราชินีแห่งสยาม เกียรติแผ่ทุกเขตคราม เลื่องลือนามขจรไกล แกร่งยุทธการกล้า สมสง่าศรีสมัย ก้องยศพิพัฒน์ชัย เกริกเกรียงไกรปฐพี น้อมเกล้าอภิวาท บังคมบาทวิสิตศรี มทร.สดุดี พระราชินีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์โกสินทร์ พัฒนมณี รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตตรัง พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง